สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายปอขายที่ดินครับ ท่านใดที่กำลังมองหาพื้นที่เพื่อที่จะสร้างบ้านในพื้นที่คลองสี่ ในวันนี้ผมมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งมาแนะนำเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันได้เลยนะครับ พิกัดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ซอยคลองสี่ตะวันออก 71 ตำบลคลองสี่ อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ขนาดของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ 120 ตารางวา รูปแปลงทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้าง 18.5 เมตร ลึก 26 เมตร ปัจจุบันที่ดินถมไปแล้วทั้งแปลง ที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางด้านทิศเหนือ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะกว้าง 6 เมตร มีระบบไฟฟ้าและประปาผ่านหน้าที่ดินแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะแก่การสร้างเป็นที่อยู่อาศัยหรือจะสร้างเป็นบ้านสวน ส่วนนักธุรกิจก็สามารถสร้างโกดังไว้เก็บสินค้าหรือโรงงานขนาดเล็ก ส่วนนักลงทุนก็สามารถซื้อเก็บไว้เก็งกำไรในอนาคตก็ได้นะครับ ส่วนราคาของที่ดินแปลงนี้จะอยู่ที่ตารางวาละ 9,500 บาท หรือราคารวมทั้งแปลงจะอยู่ที่ 1,140,000 บาท ค่าโอนและค่าภาษีณกรมที่ดินคนละครึ่ง โฉนดปลอดภาระ พร้อมโอนได้ทันที ส่วนท่านที่สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 061-645-4652 หรือ Line ID porkudunn หรือที่ Facebook Fanpage นายปอขายที่ดิน ส่วนรายละเอียดต่างๆ และพิกัดของที่ดินแปลงนี้ ผมจะลงไว้ให้ที่ใต้คลิป ท่านที่สนใจก็ลงไปดูรายละเอียดกันได้เลยนะครับ หากท่านชอบคลิปนี้ รบกวนกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ